สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ใน Monster Hunter Wilds นะผม ซึ่งตอนนี้น่าจะได้อุปกรณ์ใหม่แล้ว ชาตาสตรองกาม damage เพิ่มขึ้นเป็น 540เลยเหรอของเก่าเท่าไหร่ 468 เยอะอยู่นะ แต่ไม่มี cri อันเนี้ยเอามี Critical Draw กับ Critical Status ไอ้ Critical Status นี่คืออะไร เพิ่มสถานะผิดปกติอัมพาตพิษหลับระเบิด เมื่อโจมตีติด Critical โอ้โห ดีนะ น่าจะดีกว่าว่าอันนี้แต่ว่า damage ลดลงไปเยอะเลย เหลือแค่เท่าไหร่อ่ะ 432 แต่ว่ามี Affinity เพิ่มมามี cri เพิ่มมา มี Critical Draw ขึ้นเพิ่มมา เอาอันนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวทำอาวุธชิ้นนี้นะผม
じゃあ作ろっか。
เอามี paralyze ด้วย ใช่ไหมมี paralyze ด้วย โอ้โห ยังแจ่ม
さてと。
เหมือนจะลื่นกว่าไอเป็ดเหลืองเนี่ย เหมือนจะลื่นกว่าไอตัว <laughs> frame gen หรือเปล่า ลื่นกว่าของไอตัวเกมเนี่ยแต่ว่ามันมีวุ้นๆหน่อยหนึ่งนะ รอบตัวรู้สึกเหมือนมีวุ้นๆหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งโอเค น่าจะพอได้ต่อไปเราก็ต้องไปคุยกับคุณเวอร์เนอร์ที่อาซัตตรงนี้อยู่อาซัตแล้วคุณเวอร์เนอร์อยู่ไหน คุณเวอร์เนอร์ครับ สวัสดีครับผมคุณเวอร์ไอแมวเป็น
あんたは確か、カエルの隊の。
<laughs> วงแงว โอ้ นกตัวหนึ่งนกอะไรอ่ะ มีเรื่องครับผมมีเรื่อง เราต้องไปหยุดคุณเวอร์เนอร์ให้ไม่ซ่อมใช่ไหม
あのさ、修理は待ってくんない？
รอซ่อมอยู่เหรอคะ
昔の人工物みたいなんだ。
เราคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์โบราณบางชนิด
ああ、構造を見りゃ瞭然だな。
ใช่ ชัดเจนเมื่อดูส่วนภายในของมัน
なら話は早いね。
ถ้างั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
多分あそこには
ถ้าสิ่งนั้น
何かのエネルギーが流れている。
เป็นตัวนำพลังงานบางอย่าง
壊れた部分は
จากนั้นพลังงานก็ไม่มีที่ไปถ้า
エネルギーの行き場がなくなっている状態だ。
เส้นทางของมันพัง
だから。
เพราะงั้น ถ้าพลังงานที่ถูกกักเก็บไว้ทั้งหมดถูกปล่อยออกมาในทีเดียว
溜まったものが一気に流れ出して火走りが始まるだろうな。
อาจทำให้ไฟสปริงมีปัญหาได้
まあ、もう直したが。
ก็นะแต่ก็ช้าไปแล้ว
そんな。
ซ่อมเสร็จแล้วแหละ
なんで。
เดี๋ยว ซ่อมแล้วเหรอ ถ้าเกิดมันพังแล้ว
欠けたものが完全に戻る、
ตอนนี้ไม่
結構なことだろ
ฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ชาวเมืองต้องการ
祭事の仕切り直しだよ。
เราเริ่มเทศกาลกัน เสร็จแล้วอย่างไว
う。もう止まらんよ。
หยุดไม่ได้แล้วแหละ
流れ始めたエネルギーと同じだ。
ถึงเวลาต้องเริ่มแล้ว จุดมันขึ้นมา โอ้โห เราพยายามจะมาหยุดแต่ว่าไม่ทันครับผม ช่ำจริงๆ แป๊บเดียว <laughs> ซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อย ติดแล้วด้วย
私たちの手で
เก่งมากครับผม
火走りを呼んだんだ。
แต่เราไม่อยากให้จุดไม่ใช่เหรอ นั่นไง โอ้โห เหมือนจะเยอะเกินไป
どうなってんだい？
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้โห ลิงยักษ์ เกรดเอฟเหรอ มาแล้วใช่ดิไอลิงนั่นใช่ไหม
奴らがすぐそこに。
ตรงนู้นข้างนอกน่ะ เกรดเอฟเหรอ ajarakan เฮ้ยสองตัวเลย เฮ้ยไหวเหรอไม่ไหวนะ ขอตัวเดียวได้ไหม แค่ตัวเดียวพอ
monster まで。
ตอนนี้ monster มัน
なんでいい
ทำไมล่ะ
ものを作りたかったんだ。
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนี่
この
เดี๋ยวนะ
ヘグナチャゴ
ทุกคนฟัง
が泣いてどうする。
รู้สึกผิดไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
腹くくれ。みんなで乗り切るしかないでしょうが。
เราต้องร่วมกันแก้ไขมัน
ねえ、なんとかできないの？
นี่ ไม่มีอะไรที่เราทำได้บ้างเหรอ
火を消したりどっかに逃がしたりさ。
เราจะดับไฟได้ไหม หรือจะเปลี่ยนเส้นทางได้หรือเปล่า จริงสิ เครื่องหลอมเก่าไงล่ะ มันใช้ระบบอื่นน่ะ
整備すれば
ถ้าเราซ่อมมันได้
火力を分散できるんじゃ。
ก็คงจะดับไฟได้นะ
それだ。
นั่นแหละ ครับผมช่วยกันหน่อย
泣いてる暇があったら動くよ。
เธอจะนั่งร้องไห้หรือจะไปช่วยพวกเรา ไปกัน โอ้ ช่วยเหลือกันครับผม ช่วยเหลือกัน สองคนนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย
寝てないと。もう平気だよ。
เธอต้องพักนะ ตอนนี้ผมไม่เป็นไรแล้ว
僕も手伝う。
ต้องช่วยพวกเขา ตัวยังร้อนอยู่ ปะ
わかった。
โอเค
行こっか。
ไปกัน <laughs> ไอเนี่ยไม่น่าเชื่อ โอ้แสบกว่าเด็กอีก
よし、来た。あとは任せた。
ฝากด้วยล่ะ
行くぞ。我々の相手は向こうだ。
ไปกัน ไปจัดการงานของเรา
アズスの防衛をお願いします。
อาซัดอยู่ในมือคุณแล้ว เข้าใจแล้ว ครับผม กี่ตัว นักเคาน์เตอร์ในตำนานเคาน์เตอร์ให้ดูสักที โอ้โหสองตัวจริงเว้ยโอลิเวีย
あれはアジャラ
ต้องตีสองเลยเหรอ
奴がこの地の頂点。
ตีสองเลยว่ะมันมี target ขึ้นสองหัวโอ้โห
何としても里に近づけさせるな。
เดี๋ยวเอาจริงเหรอ ไล่ไปตัวหนึ่งก่อนได้ไหม ขอไล่ตัวหนึ่งไล่ตัวหนึ่ง เอ้า ใช่เหรอ เอ้านี่มัน dung pot หรือว่าอะไร อ๋อทำไมมันใส่ screamer pot อ่ะเราหยิบ dung ไหมเหรอ ไปตัวนี้ไปเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้โอลิเวีย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้รู้จักตัวนี้ไหม เดี๋ยวโอลิเวียตีอะไรอยู่ โอลิเวียช่วยมาแบบสนใจตัวนี้หน่อย ก็คือ มันจะเอาสองตัวจริงจังเนี่ย โอ้โหบ้าบอมาก ขอขี่ได้ปะ เอาล้มเฮ้ยมีนักล้มมอนนักล้มมอน สุดโหดโอลิเวียสุดโหด
正道だ。期待に応えず何とする。
ดูท่า หมู่บ้านนี้ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> หมู่บ้านนี้อยู่ในมือคุณ แต่ในมือไม่มีอะไรแล้วเนี่ยตอนนี้โอลิเวียเคลียร์เลย สองตัวนี้ไม่ไหวจริงโอลิเวียครับ โอลิเวียครับเคลียร์ให้หน่อยครับ โอ้โห ไถไม่พักเลยไอ้พวกนี้ มีแผลบ้างไหมเนี่ย ถามจริง แผล รู้จักสิ่งที่เรียกว่าแผลบ้างไหม โอ้โหขี่ก็ไม่ได้
一頭が移動した。どうする？
ตัวหนึ่งไปแล้ว
放置は危険だ。あれは我々が追う。君たちは残り一頭を頼む。
พอเราต้องไล่ล่ามัน hunter จัดการอีกตัวโอเคตัวเดียวได้อยู่ ตัวเดียวได้อยู่ครับ
乗り切るよ。
ไม่มีปัญหาครับตัวเดียว ดีขึ้นหน่อย แล้วคือไอ้ดังพอร์ตไล่ไม่ไปด้วยนะ ขอขี่ที ดังพอร์ตไม่สามารถไล่ได้แม้งเอ๋ย cutscene นี่เอง ขอแผลสักแผลไม่ได้เหรอวะ สักแผลสักแผล โอเค ยังดีกว่าลาจังตัวนี้ยังรู้สึกว่ายังรู้สึกดีกว่าลาจังนะ ลาจังไม่ไหวจริง โอเค เปิดแล้วปะ เหมือนจะเปิดแต่ก็ไม่เปิด บักหัวที โอเคได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่บักอ่ะไม่บัก เฮ้ยบักดิ โอเคได้แล้ว แจม โอ้ จุดประกาย โอ้โหมีปลาด้วยปลาไม่พัก จุดไฟเหรอจุดก็ตีตูดตีตูด ตีตูด เสยที ตีตูด เอ้าติดพาราโอ้โห ลิงติดพาราครับผม ลิงติดพารา ติดพาราเสยอีกที เสยอีกที เสยอีกที โอ้ ไปแล้วกูไปแล้วโอ้ หยุดก่อนเย็นก่อนเย็นก่อนเจ้าลิง เดี๋ยว มีลาวาด้วยเหรอตีหลังด้วยตีหลังตีทำไมอ่ะ ตีหลังโอ้โห ตีอกอย่างเดียวก็พอจะตีหลังทำไม ทุบไม่พักทุบไม่พัก ทุบต่อทุบคืนด้วยบ้างอ่ะทุบดีนักทุบดีนัก ทุบบ้างทุบบ้าง เสยทีแล้วก็ทุบต่อ ชิป โอ้ยังทันเว้ยโอ้
別のエリアに移動するみたいだよ。
มันจะหนีอ่ะมันจะหนีอ่ะมันจะหนี
あれは使えるかもしれない。
ดีกว่าลาจังลาจังนี่เหนื่อยกว่านี้ โอเค ขอกัดทีปึ้ง แล้วก็ นูไม่ได้ใช้เวลดัน อ่ะ ตีตูดที ตีตูดทีครับตีตูดที อย่าเพิ่งหันหน้ามาขอตีตูดทีตีทีโบ๊ะปึ้งโอเค ขอทุบทีครับทุบทีโอ้ทุบแรงไป เย็นก่อนเย็นก่อนเดี๋ยวไม่เอาทุบแบบนี้ ไม่ถึงว่าโอ๊ย นี่มันบ่ออะไรเนี่ย อันนี้บ่ออะไรเนี่ย บ่อน้ำมันใช่ไหมเนี่ย อึ้มไม่พักเลย โอเค ได้แล้ว ล้มด้วยเว้ยล้มด้วยล้มก็โดนเต็มเต็มล้มครับผมล้ม ล้ม มีหางตีด้วยเว้ย เฮ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็พักใจเย็นก่อนเหนื่อยก็พัก น้ำลายไหลน้ำลายไหลครับผมลิงน้ำลายไหลแล้ว เหนื่อยดิเหนื่อยกูก็เหนื่อยเหมือนกันโอ้โหเอาล้มล้ม ล้ม
しびれる罠を設置。いつでも来い。
ใครอ่ะมีคนโอ้โหขอบคุณมากมงแงวมงแงววางกับดักให้ เสยที ปั่น ปั่นอีกที โอ้โหสับสับแม่งสับ กระแทกหน้าอีกทีบัก ปึ้งล้มไหมไม่ล้ม ข้างๆโดนลูกหลงเต็มเลยเต็มเลยลูกหลงเต็มลูกหลงเต็ม โดนไหม เอ้า โอ้โหติดพาราอีกแล้ว ตีตูด โอ้โหหนีไม่พัก ไปตามไป
こちらは狩猟を完遂。加勢する。
เอายามาจากไหนเนี่ยมียาเพิ่มครับผม เพิ่งเห็นว่ายาเพิ่มแต่ไม่ใช่ยาใหญ่นี่หว่ายาใหญ่อยู่นี่ มีอะไรให้ลองเล่นไหมเนี่ยไม่มีมีอันนี้ไม่ได้ใช้กับตัวนี้ ไม่ได้พกแฟลชมา โอเคจริงๆน่าจะจับได้แล้วปะเนี่ย ถ้าไม่หันก็จับได้แล้ว ไถอู้หูไถสะเก็ดไฟกระจุย นักไถครับผม เอ้าโอลิเวียมา โอลิเวียมาจากไหน โอลิเวียมาแล้วผมโอลิเวียมา ถ้างั้นเราก็ ปั่นเลย
てるみたい。
ปั่น
もう一息だよ。
ดูเหมือนมันจะอ่อนแอลงแล้วโอเคมันอ่อนแล้วแต่ว่าเราก็อ่อนเหมือนกันเนี่ย อ่อนเหมือนกันไอเหมียวช่วยหน่อย ช่วยคนอ่อนแอข้างหลังที โอ้โหชิปขอกลิ้งแป๊บกลิ้งโอ้โอ้ โอเคเหมียวมันฮิวให้นิดนึงฮิวให้นิดนึงแล้วดีกว่า เมื่อไหร่จะตาย เมื่อไหร่วะ ไอ้ลังมันมีที่ให้เกาะด้วยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยว โอ้ถ้าโดนน่าจะแตกนะเนี่ย แรงจัดเลยเมื่อกี้ น่าจะอันติบ้างเมื่อกี้โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วย
異常状態は素早く直す。
อ๋อ เอาอีกแล้วโอ้เดี๋ยว โดดใครโดดใครโดดเรา ทำไมไม่ไปโดดโอลิเวีย ไม่มีแผลเลยเหรอฮะ เอาจริง โอ้จอยมีผลจริง เปลี่ยนจอยปุ๊บชีวิตเปลี่ยน โอเค ตีตูดป้าบ ตีป้าบ ตีป้าบ
具材があるなら
เอ้าทำไมหลับอ่ะ
そろそろ焚き火料理してもいいかもね。
ทำไมหลับอ่ะ เดี๋ยวนะ หลับเฉย มาเลยหลับงี้ สักป้าบ โบะ
僕はこの攻撃に任せて。
แล้วก็ไม่มีแผลให้เก็บอีกไม่มีแผลให้เก็บ แผลไม่มีสักแผลแผลไม่มีสักแผล เดี๋ยว ปีนแล้ว ปีนทำไมอ่ะ ปีนทำไม ปีนทำไมก่อน โอลิเวียช่วยด้วย โอลิเวียช่วยด้วย โอเค ขอบคุณโอลิเวียที่ทำให้มีวันนี้ โอ้โห ยังช้ากว่าลาจังนะตัวนี้ แต่ถ้าดาวม่วงนี่น่าจะ หนักหน่วงอยู่ สองตัวนี้ก็หนักอะ นึกว่าจะให้ตีสองตัว โอ้โหตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้ว โดดไม่พัก อันนี้อะไรเนี่ย ยังไม่ได้เก็บเลยสักอย่าง โอเค มาชิไลออ กับไฟตาโตน ได้ของดีๆบ้างไหมเนี่ย ได้เนี่ย <laughs> เรียบร้อย ได้เยอะอยู่นะ มีชุดอะไรเพิ่มไหมเนี่ย11 นาที
脅威は払いのけた。残るは
มีของ
大火釜の大火だ。
ขุดแป๊บ
よし、
รอก่อนนะ
アサスに戻ろう。
โอเคเดี๋ยวกลับไปที่อาซัต เอาไม่รอขุดก่อน ท่วมหมดแล้วอาซัต
戻ったね。
กลับมาแล้ว
状況は？
เป็นไงบ้าง
目処はついた。このまま何もなけ
ก็ดูดีนะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใหม่ โอ้โห พอเถอะไอ้แก๊งเนี่ย หนีไป ไม่นะ ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปตามที่คิดครับผม สิ่งที่ไม่อยากก็คือ โอ้โห อะไรเนี่ย ฮะ ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว ไอ้หมึกเหรอ ใช่ไอ้หมึกไหม ไอ้หมึก โอ้โห เปิดตัวอย่างอลัง The Black Flame ว้าว เอาไปทำปกได้เลย อย่างสวย cutscene นี้ ศึกระหว่าง monster สังหารหมู่ครับผม ไม่มีสิทธิ์สู้ โอ้
黒い炎だ。
The Black Flame
昔、
ไฟทมิฬ
ひときわ大きな火柱が来た時、
นานมาแล้ว ที่มันเกิดขึ้นกับไฟสปริง
黒い炎が大火釜を焼き尽くした。
ไฟสีดำ ได้กลืนกินเอเวอร์ฟอร์ส
子供の頃に
เรื่องราวนี้
そんな話を聞いたことが。
เป็นเรื่องราวที่ฉันได้ยินตอนเป็นเด็ก
じゃあもうどうにも。
แล้ว มีอะไรที่เราทำได้อะเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ここからはギルドの仕事です。
ตอนนี้ให้เป็นหน้าที่ของกิลครับผม
アススの守護を頼む。
ช่วยเราปกป้องที่นี่ได้ไหม แน่นอน
こっちは何とかする。みんなでやり遂げるんだ。
เราต้องก้าวต่อไปด้วยกัน
さあ、全員の力の集めどころですね。
ว้าว
僕たちは僕たちの任務を頑張るよ。あいつどこに行ったんだろう。
สวยอ่ะ แมปลุกเป็นไฟ
黒い炎は大火釜下方へと消えた。
ขอดูหน่อยได้ไหม ชัดๆ เอเวอร์ฟอร์ส
岩木谷下層方面に向かってみよう。
สวยจัด
念入りに準備しないとね。
黒い炎は旅人さんに任せて、今は火力をあっちに逃がすことだけを考えるんだ。
ถ่ายเลยได้ไหม เดี๋ยวเอาเป็นว่า part นี้ก็คงต้อง พักเอาไว้ก่อนนะผม เพราะว่า เปลี่ยนจอย <laughs> จอยแบตหมด โอ้โห ปุ่มสลับกันหมดไม่พอมันเหมือนมันไม่ค่อยตามมือด้วยอันนี้ photo mode อุ้ยยังสวย โอเคก็ว่าก็จบเอาไว้เท่านี้กับ part นี้นะผม จะเป็นยังไงต่อก็เอาไว้ติดตามใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ